อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ว่าผมเนี่ยอยากลองทำคลิปแนวใหม่ๆดู ผมก็เลยเริ่มจากอะไรที่มันเป็นสิ่งที่เราชอบก่อน โดยการรวม2สิ่งเข้าไว้ด้วยกัน นั่นก็คือทรงผมและฟุตบอล คือสำหรับผู้ชายเราเนี่ยเวลาที่เราจะเลือกตัดผมเนี่ยเราก็จะเลือกจากใคร1อะดารานักร้อง หรือว่านักบอลหรือว่ากีฬาที่เราชอบนั่นแหละผมก็เลยเอาไอเดียนี้เนี่ยมาทำคลิป แต่ว่าจะให้ผมมาพูดนักฟุตบอลที่มีอยู่ในโลกนี้ คลิปเดียวเนี่ยผมว่าคลิปนี้น่าจะยาวประมาณ 12 ชั่วโมงอ่ะผมก็เลยเลือกที่จะจัดเป็นทีมทีมไปเลยดีกว่าสำหรับแฟนบอลทีมนี้ก็จะได้โฟกัสก็จะได้คลิกเข้ามาดูอ่ะแล้วขอเวลาสักนิดนึงนะครับเพราะว่าเนื่องจากคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปแรกของซีรีส์นี้ผมอาจจะอธิบายมากเป็นพิเศษหน่อยนึงโดยเดี๋ยวผมเนี่ยจะแบ่งเป็นทีมทีมทีมไป โดยโฟกัสหลักของเราเนี่ยจะอยู่ที่พรีเมียร์เพราะผมว่ามันเป็นลีกที่คนดูเยอะที่สุดแล้วแหละในไทย แล้วก็อาจจะมีทีมใหญ่ๆในลีกอื่นบ้าง ก็เดี๋ยวจะคอยมาอัปเดตซึ่งกันและกัน หรือถ้าเกิดว่าคุณอยากให้ทำทีมของคุณ แล้วก็มีคนสนใจเนี่ยก็ช่วยกันคอมเมนต์แล้วก็ช่วยกันกดไลค์แล้วแน่นอนในคลิปนี้เนี่ยจากชื่อคลิป คุณก็น่าจะเห็นแล้ว เราจะให้เกียรติทีมแชมป์เขาก่อน ลิเวอร์พูลผมเลือกมา 11 คน เพราะผมว่านั่นคือจำนวนที่แบบปกติถ้าเราเห็นกันบ่อยๆอ่ะแต่ว่าไม่ได้โฟกัสที่ว่าเฮ้ยคุณจะต้องเป็นเล่นตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้ให้ครบ11ตัวนะ ผมก็จะจัดว่าเฮ้ยอันดับ top 11 ในทีมแต่ละทีมเนี่ยมีใครบ้าง แล้วใครที่อยู่ในอันดับ 11 แล้วใครที่ top ที่สุดอยู่อันดับ 1 ก่อนที่จะไปดูกันก็ช่วยกันเลื่อนลงไปกดไลค์คลิปนี้ผมหน่อยละกัน เริ่มกันที่โรบโบกันก่อน และทรงผมทรงนี้ผมเรียกว่าทรงเด็กดีที่เตะบอลได้นิดหน่อย จริงๆมันคือทรงคลาสสิก short with high fade นั่นแหละ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นทรงที่เรียบร้อยและไม่ได้จัดจ้านเท่ากับคนอื่นๆ หรือว่าไม่ได้ดูเด่นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเขาขยันเซ็ตผมหน่อยเนี่ยมันจะดูดีอย่างมาก คือมันเป็นทรงที่คุณสามารถตัดได้แล้วคุณไปเตะบอลแล้วมันดูเท่ หรือระหว่างสัปดาห์เนี่ยคุณจะออกไปเที่ยวกับเพื่อนบ้างออกไปนั่งกินดินเนอร์เนี่ยมันก็จะดูดี แต่เท่าที่สังเกตเนี่ยโรบโบไม่ใช่เป็นคนที่เซ็ตผมก่อนลงอ่ะหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่เขาใช้เนี่ยก็ไม่ได้แบบจะเน้นให้ล็อกอยู่ทรงอะไรขนาดนั้น คือปล่อยก็ปล่อยเวลาเหงื่อออกมันก็จะกลับทรงสู่ธรรมชาติอ่ะมันก็เลยอาจจะดูไม่ค่อยดีบ้าง อาจจะตกลงมาบ้างปกปิดใบหน้าบ้างเนี่ยมันก็เลยอาจจะดูไม่ดีเท่ากับคนอื่นๆนั่นคือเหตุผลที่ผมเลือกให้เขาเนี่ยอยู่อันดับ 11 นั่นแหละอย่างที่ผมบอกไปทรงผมทรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณจะไปขอลูกสาวบ้านไหนเนี่ยพ่อแม่เขาอนุมัติให้อย่างแน่นอนเพราะเชื่อว่าไอ้หนุ่มคนนี้เนี่ยมันเน้นแต่เปิดบอลคงไม่มาเปิดใจลูกสาวกูเล่นแน่ๆ อันดับที่ 10 อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ มากับทรง short side part คือทรงผมทรงนี้เนี่ยมันเป็นทรงที่ผมมองว่ามันเหมาะกับตัวตนของเขาเหมาะกับตำแหน่งที่เขาเล่นเหมาะกับวิธีที่เขาเล่นบอลน่ะผมว่ามันมีความสุขุมดุดันเรียบร้อย และยิ่งเขาตัดเนี่ยมันดูเหมาะกับเขาอะดูเป็นหนุ่มแบบว่าเชื้อสายลาตินอเมริกันที่มีความคลาสสิกดูมีความแบบผู้ดีอังกฤษนิดๆอะแต่ที่มาอยู่อันดับ 10เนี่ยผมมองว่าด้านข้างของเขาเนี่ยเปิดสั้นเกินไป เปิดขาวจนเกินไป มันทำให้ดูแบบว่าเป็นเรียบร้อยจนเกินไปหน่อยดูแบบว่าย้อนยุคเกินไปหน่อยอ่ะแต่ผมว่าถ้าเกิดว่าให้มันเหมาะกับสมัยนี้หน่อยเนี่ยอาจจะเริ่มด้านข้างเนี่ยเอาสัก 0.5 หรือเบอร์ 1 ให้มันมีความเงาให้มันมีอะไรสักหน่อยหนึ่งเนี่ยไม่ขาวโล้นจนเกินไปเนี่ยมันก็จะมีความสมัยนิยมมากขึ้น และมันอาจจะดูมีความเท่มากยิ่งขึ้น ดูมีความดุดันมากยิ่งขึ้น อันดับที่9 ไลออนกาเวนเบิร์ชและถ้าเกิดวันนี้ผมออกชื่อใครผิดไปเนี่ยก็ ไปเปิดวิธีที่เขาออกถูกต้องแล้วก็ค่อยมากลับฟังคลิปของผมต่อแล้วกันนะ ถ้าเกิดว่ามันขัดจิตขัดใจคุณอะไรขนาดนั้นอ่ะเพราะนี่ช่องผมโอเคเราเล่นเราเล่นเราเล่น คือเอาเป็นว่าถ้าเกิดผมออกชื่อใครผิดไปเนี่ยก็ขอโทษด้วยแล้วกัน แล้วก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยแล้วกันนะเอาเป็นแบบภาษาคาราโอเกะเลยโอเคครั้งหน้าเดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสกลับมาทำลิเวอร์พูลอีกเนี่ยผมจะออกเสียงให้ถูก คือเป็นอีกคนหนึ่งเลยนะที่ทรงผมดูดี แม้ว่าด้านข้างเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบไล่ fade ให้มันชัดเจนอะไรขนาดนั้นผมว่ามันออกแนวแบบกึ่งๆ taper สักนิดนึง และมันก็เป็นอะไรที่เหมาะสมกับเขานะ แต่ถ้าเกิดว่าถามผมถ้าเกิดให้ผมแนะนำหรือถ้าเกิดผมเป็นช่างของเขาเนี่ยและถ้าเกิดเขามานั่งตรงนี้แล้วเขาบอกว่าโอเค ช่วยเลือกทรงผมให้หน่อย ช่วยแนะนำทรงผมหน่อยเนี่ยผมอาจจะเลือกตัดเป็นแบบ buzz cut หรือไม่ก็เป็นทรง crop ที่ด้านข้างไล่ fade เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่เหมาะมากกว่า เพราะผมว่ามันจะเพิ่มความดิบ เพิ่มความเท่ เพิ่มความแบบ manly ให้กับเขาได้ ดูมีความน่าเกรงขามมากยิ่งขึ้นน่ะ อันดับที่ 8 ตกเป็นของน้องเทรนต์กับลุคใหม่ที่ดูมีความเรียบง่ายมากยิ่งขึ้น เมื่อเทียบกับปีก่อนๆที่แบบถัก dreadlock บ้างแหละไว้ผมเปียบ้างแหละไว้ผมยาว นู่นนั่นนี่ปีนี้เนี่ยมากับความเนี้ยบความเท่กับทรง low drop fade ซึ่งมันเป็นทรงหนึ่งเลยที่มาแรงมากๆในปีนี้ และมันดูเป็นวัยรุ่นที่มีความสุขุมมากขึ้นความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น และผมว่ามันไม่ได้เป็นแค่การเปลี่ยนสไตล์เฉยๆนะ แต่มันคือการที่เขาโชว์ถึงความที่มีความมั่นใจมากขึ้น หรือว่ามีความเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้น ดูมีความสุขุมมากยิ่งขึ้นนะคือก่อนหน้านี้เนี่ยการที่เขาตัดใส่ทำผมแฟชั่นนู่นนั่นนี่เนี่ย คือบางคนน่ะมองว่าเป็นคนที่แบบตามกระแสแฟชั่นเนี่ยคือคนที่มีความมั่นใจ ซึ่งก็ส่วนหนึ่ง แต่บางคนเนี่ยตามแฟชั่น เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าตัวเองควรที่จะแสดงออกยังไง เขาไม่รู้ว่าเฮ้ยทำยังไงให้มันดูเท่ในสายตาของคนอื่นนะเขาก็เลยเลือกทำตามสิ่งที่คนที่เขามองว่าเท่เนี่ยเขาทำกัน แต่ปีนี้เนี่ยทรงผมของเขาเรียกได้ว่ามีสไตล์มีคลาสเหมือนการเปิดบอลของเขาเลย อันดับที่ 7 ผมขอยกให้หลุยส์ ดีอาร์ตกับทรงผมใหม่ที่แสดงถึงความเป็นศิลปินในตัวของเขาออกมา และนั่นเป็นเหมือนกับสัญญาณที่บ่งบอกว่าเฮ้ยเขาเริ่มมีความมั่นใจในตัวเอง ไม่เหมือนกับก่อนหน้านี้ที่แบบเฮ้ยไม่กล้าจะทำผมทรงนู้นทรงนี้ตอนที่ย้ายมาลิเวอร์ใหม่ๆ คือแบบปล่อยผมยาวไว้ดูตามธรรมชาติ แบบเอาให้คล้ายๆกับซาร่าไว้ก่อน คือโอเค ถ้าซาร่าไว้ได้กูก็ต้องไว้ได้แหละ แฟนบอลไม่มาแบบบูลลี่ หรือว่าไม่มาแบบกดดันเรื่องทรงผมกูแน่นอน แต่พอเริ่มตัวเองเริ่ม settle down เริ่มแบบว่ามีความมั่นใจในทีมและ เริ่มสร้างความมั่นใจให้เพื่อนร่วมทีมได้แล้วเนี่ยเขาก็เริ่มที่จะแสดงความเป็นตัวเองออกมา และทรงผมทรงนี้เนี่ยค่อนข้างมีรายละเอียดเยอะนิดนึงสำหรับผมนะ ผมมองว่ามันคือ burst fade with frosted tip เอาง่ายๆด้านข้างเนี่ยมันคือการที่เขาตัดเป็นแบบ burst fade ส่วนด้านบนเนี่ยเขาก็จะทำไฮไลท์ช่วงปลายผม และส่วนบริเวณท้ายทอยเนี่ยก็จะมีตัว V ที่เด่นชัดมากๆ ซึ่งนั่นแหละมันเป็นเหมือนกับสัญลักษณ์ มันเป็นเหมือนกับการแสดงอัตลักษณ์ของตัวเองออกมา ความพิเศษในตัวเอง พิเศษในทรงผมของเขาออกมาถือว่าเป็นหนึ่งทรงเลยที่ผมมองว่าดูดีมากๆ แต่ถามว่าตัดได้กับทุกคนไหมตัดแล้วมันจะดูดีทุกคนไหมก็อาจจะไม่ นั่นคือเหตุผลที่ผมไว้อันดับ 7 อันดับที่ 6 Virgil van Dijk ทรงผมของเขาเนี่ยมันก็คือ Slick Back Man Bun นี่แหละ แต่ว่า เพราะว่าหลังๆเนี่ยดูมีความเนียบมากยิ่งขึ้นนะคือปีก่อนๆปีแรกๆที่มาลิเวอร์เนี่ยจะดูยังเป็นผมหยิกอยู่แต่พอปีนี้อาจจะไปยืดอาจจะไปทำอะไรแล้วแต่แหละ ที่ทำให้ผมเขาเนี่ยมีความตึง มีความเรียบ มีความเนียบมากยิ่งขึ้นนะทรงนี้เนี่ยไม่เพียงแต่เพิ่มความสง่าให้กับตัวเองนะ แต่ผมว่ามันสะท้อนถึงความมั่นใจ ความดุดัน ความเหี้ยม ความเนียบ ความสุขุมในตัวเองของเขาออกมา คือถามว่ามันดูดี หรือว่ามันเด่นกว่า3 4อันดับที่ผ่านมาไหมก็อาจจะไม่ แต่ว่าด้วยการเลือกผมของเขาให้มันเข้ากับตัวเขาเอง ให้มันเข้ากับสไตล์ของเขาเนี่ยเพราะถ้าเกิดจะให้เขาไปตัด fade จะให้เขาไปแบบอะไรแบบนี้เนี่ยมันก็อาจจะดูไม่ใช่ตัวตนของเขาอะ อันดับที่ 5 โมซาลาห์ราชาอียิปต์คนปัจจุบัน คือพี่แกเล่นซะเปลี่ยนลุคเลยจากแบบว่าทรง Afro หัวหยิกๆ หรือว่าปล่อยผมเซอร์ๆหยิกๆหน่อยเนี่ย กลายมาเป็นทรงแบบเรียบร้อย เกือบจะเป็นแบบกึ่งๆ skin fade แล้วอะจะมีความ texture crop ด้านบนสักนิดนึงเนี่ย ก็ถือว่าเป็นหนึ่งทรงเลยที่เปลี่ยนแล้วเนี่ยดูดีมาก และนั่นก็คือเป็นอีกหนึ่ง เขาเรียกนะตัวยืนยันได้ว่าทรงผมเนี่ยมันมีอิทธิพลต่อใบหน้าของคุณจริงๆ คือผมว่าก่อนหน้านี้เขาคงรู้แหละว่าเออถ้าเกิดเขาตัดสั้นเนี่ยมันอาจจะดูไม่ดี เพราะว่าเนื่องจากธรรมชาติของเขาเนี่ยเป็นคนที่คือด้านหน้าเนี่ยก่อนนี้ไปแบบ 6-7 แสนแล้วอะก็เลยอาจจะไม่ค่อยมีความมั่นใจในตรงนี้หรือเปล่า ไม่กล้าที่จะตัดสั้น เลยเอาแบบผมด้านบนเนี่ยมาปกปิดไว้บ้าง มันก็เสริมความมั่นใจให้กับเขาได้ในช่วงเวลานั้น แฟนบอลหลายๆคนเนี่ยก็แอบแซวว่าแบบเฮ้ยปิดเทอมที่แล้วไปตุรกีมาหรือเปล่า แอบไปแบบว่าปลูกผมนู่นนั่นนี่อะไรมาหรือเปล่า ปีนี้ก็เลยมีความมั่นใจมากขึ้น เพราะแน่นอนถ้าเกิดดูเนี่ยชัดเจนว่าเขาไปปลูกผมมา เพราะช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยผมด้านหน้าของเขาแม้ว่าเขาจะตัดผมสั้นเนี่ยผมด้านหน้าของเขาก็ยังดูมีความแบบว่ายังไม่แน่นอ่ะพอเริ่มมากลางฤดูกาลเริ่มท้ายฤดูกาลแบบนี้เราเห็นได้ชัดว่าผมด้านหน้าของเขาเนี่ยดูมีความดกมีความแน่นมากยิ่งขึ้นแม้แต่ถ้าผมมีเงินเดือน 400,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ทุกๆสัปดาห์เนี่ยผมก็ปลูกจนกว่ามันจะขึ้นนะต่อให้มันจะยังไงก็ตามเนี่ยผมก็จะเอาให้ได้อะอันดับที่4 ฮาวิเอเลียตมาพร้อมกับทรงผมสุดวัยรุ่น Buzz Fade with Curly Top หรือที่หลายๆคนเรียกว่าทรงบล็อกโคลี่นั่นแหละ ตรงนี้เนี่ยมันมีความสายแฟชั่น ดูมีความแบบ TikTok vibe ดูมีความแบบ gen เด็ก Gen Z สักหน่อยนึง มีความแบบเฮ้ย สร้างสรรค์ youthful มีความวัยรุ่นอะอะไรประมาณนั้น คือเขาไม่กลัวว่าเขาจะดูเด่นจนเกินไป แม้ว่าจะเป็นในสนามแอนฟิลด์หรือว่าจะเป็นแฟชั่นโชว์ในปารีสอะไรแบบนั้น นั่นแหละก็ถือว่าเป็นหนึ่งคนเลยที่เลือกทรงผมได้เหมาะกับเขามากๆ และบวกกับสีผมธรรมชาติของเขาเนี่ยมีความสีน้ำตาลนิดนึงเนี่ยมันก็เลยทำให้ทรงผมตรงนี้เนี่ยดูมีความพิเศษมากยิ่งขึ้น แม้ว่าหลังๆผมว่าเขาอาจจะมีแอบไปทำสีให้มันอ่อนลงบ้างตรงผมด้านบนเนี่ยมันอาจจะดูแบบหยิกๆเยอะๆไปบ้าง แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเซ็ตเนี่ยมันก็จะดูดีขึ้นมาทันที ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีเลยสำหรับเด็กรุ่นใหม่ อันดับที่ 3 ดาร์วิน นิวเยส นิวเยสเนี่ยมาพร้อมกับทรงผมสุดมั่นใจของเขา นั่นก็คือทรง Undercut Man Bun แต่สำหรับนิวเยสเนี่ยแม้ว่าความมั่นใจในสนามของเขาอาจจะไม่เท่ากับทรงผมเนี่ย เพราะในบางแมตช์เนี่ยแฟนลิเวอร์หลายๆคนเนี่ยก็แบบเฮ้ยมึงยิงสักทีเถอะ ส่วนนิวเยสเองเนี่ยก็จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยกูยิงดีป่าวะหรือว่ากูส่งก่อนดีว่าหรือกูแจกกลับหลังดีว่าหรือว่ากูกลับลุกไวก่อนเลยดีว่าถามว่าผมชอบตอนไหนมากกว่ากัน ระหว่างตอนที่เขาแบบเป็นทรงแบบว่าปล่อยยาวๆหน่อยไม่ถึงกับ Man Bun เนี่ยเพราะว่าทรงผมตอนนั้นเนี่ยเขาดูดีมากกว่า ดูแบบว่าเฮ้ยเป็นแนวแบบ foreign สักนิดนึงดูมีความดิบๆดูมีความเซอร์เซอร์เท่ๆแมนๆหน่อย แต่พอมาไว้ผมทรงเนี้ยมันดูเหมือนกับเขาแบบ ตั้งใจมากเกินไปพยายามแบบทำให้ดูเนียบมากจนเกินไป จนเขาอาจจะขาดความ ซุกซนขาดความกวนๆของเขาออกไป ก็ไม่เป็นไร ขอให้ทรงผมดูดีไว้ก่อน อันดับที่ 2 อาริสันเบเกอร์สำหรับพ่อหมีขวัญใจสาวๆลิเวอร์หลายๆคนเนี่ย กับทรงผม bro fro หรือทรงผมปล่อยยาวตามธรรมชาติซอยเก็บทรงเนี่ย ถือว่าเป็นหนึ่งทรงเลยที่ผมว่าดูดีและเหมาะกับเขามากๆ คือแน่นอนถึงแม้เขาอาจจะไม่ใช่คนที่เนียบที่สุดคนที่เรียบร้อยที่สุด แต่นั่นคือตัวตนของเขาไง บางนัดอาจจะปล่อยชิลบ้าง บางนัดอาจจะใส่ที่คาดผม เพื่อโฟกัสเป็นพิเศษบ้างเนี่ย ก็ดูดีไม่แพ้กัน แต่สำหรับถ้าเกิดถามผมนะ ถ้าชอบที่สุดของเขาสำหรับอาริซอนเนี่ย ผมว่าผมชอบตอนที่เขาตัด skin fade มากกว่า ตอนที่เขาแบบผมสั้นหรือว่าแบบเป็น skinhead เนี่ย ตอนนั้นนะเขาดูมีความแบบโชว์เขาเรียกเบ้าหน้าได้ดีมากๆเลย อย่างไรก็ตามไม่ได้หมายความว่าทรงนี้แย่นะ ทรงนี้เนี่ยก็ทำให้สาวๆ หลายๆ คนปวดใจจะแย่อยู่แล้ว แล้วนั่นก็คือเหตุผลที่ผมมองว่าเป็นทรงหนึ่งเลยที่ดีที่สุดในทีมนี้ ก่อนที่ไปดูกันคิดว่าผมมองว่าทรงผมของใครดีที่สุดในทีม คอมเมนต์บอกผมข้างล่างหน่อยแล้วกัน stop ไปก่อน โอเค อันดับที่ 1 โดมินิกโซโบสไลสำหรับโซโบเนี่ยมาพร้อมกับทรงที่ผมเรียกว่าทรง gentleman หรือช่างบางคนเนี่ยอาจจะเรียกว่า low taper fade คือทรงผมทรงนี้เนี่ยผมว่าสำหรับคนที่ใช่เนี่ยมันเป็นทรงที่ดูดีมากๆมันดูมีความแบบหนุ่มอิตาลีหนุ่มฝรั่งเศสหนุ่มฮังการีแบบว่าขับแอสตันมาตินมานั่งปิกนิกจิบไวน์ริมทะเลกับ สาวๆ Victoria's Secret อะไรประมาณนั้นน่ะนั่นแหละมันทำให้ผมนึกภาพประมาณนั้นเลยและนั่นก็คือเหตุผลที่ผมมองว่าทรงผมทรงนี้ควรที่จะได้รับอันดับหนึ่งของทีมลิเวอร์พูลไปเป็นไงกันบ้างครับสำหรับซีรีส์นี้ชอบกันหรือเปล่าถูกใจกันหรือเปล่าแล้วเห็นด้วยกับความคิดของผมหรือเปล่าหรือไม่เห็นด้วยตรงไหนหรือว่าควรจะมีใครขึ้นมาแทนใครไม่ควรที่จะติดเนี่ยคอมเมนต์บอกผมข้างล่างหน่อยละกันหรืออยากจะแนะนำผมตรงไหนอยากจะให้ใส่เรื่องตรงนี้ไปด้วยอยากจะให้ใส่ เกณฑ์การวัดตรงนี้ไปด้วยเนี่ยก็คอมเมนต์บอกผมข้างล่างได้เลยนะครับเพราะนี่ก็เป็นคลิปแรกของซีรีส์นี้เหมือนกันเดี๋ยวเราจะค่อยๆปรับไปด้วยกันและทีมต่อไปที่อยากให้ผมทำคือทีมอะไรเนี่ยก็ช่วยกดโหวตตรงนี้หน่อยละกันและอย่าลืมช่วยเลื่อนลงไปกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ผมหน่อยละกันแต่ถ้าเกิดนี่เป็นครั้งแรกที่คุณเข้ามาดูช่องผมเนี่ยก็เลื่อนลงไปกดปุ่ม subscribe ช่องของเราหน่อยละกันนะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยคุณอาจจะไม่เจอซีรีส์ดีๆแบบนี้อีกแล้วนะโอเคสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนมีวันที่ดี Goodbye.